สวัสดีครับ ผมนายสุธาเทพ วรรรรัตน์ ชั้นปวสสองทับสี่รหัสศูนย์แปดห้าครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเขียน รหัสผ่าน password ในวงจรเมทริกซ์ แสดงผลจอ แอล อี ดี นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราเข้าโปรแกรมเลยนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมของเราคือโปรแกรมนี้นะครับ Proteus นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกของเรานะครับ ที่เราจะใช้นะครับคือ พี แอล ซี นะครับ รหัส สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ คือตัวนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น หนึ่ง เอ็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวต่อไปเป็น สอง เอ็น สอง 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 นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปเป็น Keypad Phone นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวต่อไปของเรานะครับ มีชื่อว่า L M ศูนย์ หนึ่ง หก L นะครับ ศูนย์นะครับ ไม่ใช่นี่นะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น O M I H นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ตัวต้านทานนะครับ อาร์ อี เอส นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นสองตัวนะครับ ตัวแรกอยู่ประมาณ ประมาณ ประมาณนี้ได้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ ตรงนี้ครับผม ก็ใช้ อ่า แหล่งจ่ายนะครับ power ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดสองตัวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ กาวนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเลื่อนนะนี่นะครับ โอเคครับ ก็ กาวใช้จำนวนสองตัวเหมือนกันครับ ประมาณนี้หนึ่งตัวแล้วก็ ประมาณนี้ หนึ่งตัวครับผม แล้วก็เริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ วงจรนี้สาม อ่า มันซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบช้าๆนะครับ นี่ครับ โอเค โอเคครับผม แล้วก็ขานี้นะครับ เข้าขา เจ็ดนะครับ เข้าขาแปด ตามลำดับเลยนะครับ โอเค แล้วก็นี่นะครับ ด้วยดีนะครับ เข้าเลขสี่นะครับ แล้วก็ เข้าขาหกนะครับ ขาห้าเว้นไว้นะครับ เพื่อเราจะต่ออีก วงจรนึงนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เป็น นะครับ ขอเล็งให้ตรงก่อนนะครับ มันจะได้ดูง่ายนะครับ ขาสิบเจ็ดนะครับ โอเคครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ครับคือ วงจรเราเสร็จแล้วนะครับ คือขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปเขียน โค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดที่เราจะใช้คือโปรแกรมนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งโค้ดผมทำการเขียนไปแล้วนะครับ ซึ่งหัวใจสำคัญของโค้ดนี้นะครับ คือรหัสนะครับ คือตรงนี้ครับ ผมตั้งไว้คือ ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับ คือรหัสผ่านนะครับ เรามา แล้วก็ถ้าเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเราก็มา เช็คโค้ดนะครับ ด้วยการในนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นว่าศูนย์ error นะครับ คือไม่มีการ error ของโค้ดนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเข้าโปรแกรมครับ เพื่อเอาโค้ดเมื่อกี้ใส่ใน ตัว พี แอล ซี นะครับ ครับ เราเลือก เมื่อกี้เลยนะครับ โค้ดที่เราเขียนไว้ที่เราเซฟไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหนึ่งตรงนี้เป็นยี่สิบด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กด โอเคไปเลยครับ แล้วทำการรันดูนะครับ นี่ครับ กดการเพื่อการเริ่มการทำงานนะครับรหัสของผมคือ ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับ นี่ขึ้นว่า welcome แสดงว่า วงจรถูกแล้วก็ใส่รหัสถูกนะครับ ครับ ขอบ ขอบคุณครับ